จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ทำไมไอน์สไตน์ถึงกล้าพูดแบบนั้น สำหรับนักฟิสิกส์ผู้เขียนทฤษฎีที่เปลี่ยนภาพจักรวาลทั้งใบ ไอน์สไตน์ไม่เคยมองความรู้ว่าเป็นปลายทาง เขามองมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะความรู้มีขอบเขต มันคือสิ่งที่มนุษย์รู้แล้ว สิ่งที่ถูกเก็บถูกนิยาม ถูกใส่กรอบไว้ในหนังสือและสมการ แต่จักรวาลไม่ได้ทำงานอยู่ในกรอบนั้น แสงโค้งรอบดาว เวลาไหลช้าลงใกล้หลุมดำ อวกาศยืดหดได้เหมือนผ้า ทั้งหมดนี้เคยเป็นจินตนาการ ก่อนจะเป็นความรู้ ก่อนจะถูกลองผิดลองถูก จนพิสูจน์ได้จริง ความคิดทุกครั้งที่กล้าก้าวออกจากกรอบเดิม คือพลังที่ทำให้มนุษย์ไปไกลกว่าสายตาตัวเองเห็น เพราะความรู้พาเราไปถึง จุดที่มนุษย์เคยไป แต่จินตนาการพาเราไปถึง จุดที่มนุษย์ไม่เคยมีใครไป ภาพถ่ายหลุมดำครั้งแรก กล้องเจมส์เวบบ์แรงโน้มถ่วงที่บิดโค้งเวลา ยานสำรวจที่ออกจากระบบสุริยะทั้งหมด คือร่องรอยของจินตนาการที่กลายเป็นความจริง และในจักรวาลที่ใหญ่กว่าความคิดมนุษย์หลายล้านเท่า ความรู้เพียงอย่างเดียวไม่เคยพอ เราต้องมีพลังบางอย่างที่กล้าพาเราออกนอกแผนที่ นั่นคือจินตนาการ